สวัสดีครับช่อง FC เอ้ยไม่ใช่ <laughs> หลายช่องกันไปช่องพ่อลูกขาเลาะ Official นะครับวันนี้มาดูบรรยากาศหลานๆนะครับ แต่ว่าไม่เล่นครับไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นหลานบอกไม่เล่นไม่เล่น อาอายกับอาออมออม ออมสวัสดี FC หน่อย ออมสวัสดี FC ก่อน สวัสดีค่ะน้องอายด้วยสวัสดี FC ลูกจ้า
ค่ะ
วันนี้แบบว่ามาตากแอร์เลยเนาะเอาแบบรีวิวของจริงเลยแบบ ตัวนี้เคยเล่นยัง ตัวนี้เคยเล่นยัง อายเคยเล่นยังสนุกไหม
ไปแล้วค่ะ
บ้านอะไรอะบ้าน ดิสอะไรนะ เคยไปเล่นแล้ว แล้วออมอ่ะ เคยเล่นบ้านหลังนี้ยัง เออ แต่อายเล่นแล้ว
เล่นหลายรอบ
เฮ้ยระวังระวัง ระวังเดี๋ยวโดนอย่าไปเตะ อย่าไปเตะน้ำเดี๋ยวมันจะหก นี่ครับบรรยากาศแบบชิวๆ ที่มองเลยคือ ได้เล่นแล้วเราเคยเล่นแล้วไงแล้วมามีความรู้สึกไงแบบเข้าไปเล่นแล้วสนุกไหม ชั่วโมงเท่าไหร่อ่ะ
ชั่วโมงไม่รู้
จำได้ไหมชั่วโมงเท่าไหร่
6 ชั่วโมง5 ชั่วโมง
ชั่วโมงเท่าไหร่
5 ชั่วโมงมั้ง
ไม่ใช่เอาแค่ไม่ถึงชั่วโมงหรอก45 นาทีเลยชั่วโมงวะ
ชั่วโมง
ชั่วโมงละเท่าไหร่ชั่วโมงละ60หรือเท่าไหร่ ลูกจำไม่ได้แล้ว
100มั้ง
ไม่ถึง
100
ไม่ถึง ไม่ถึง เนี่ยบรรยากาศก็จะประมาณเนี้ยดูเด็กเล่นเลยสนุกหนาเนี่ยมาใหม่เนี่ย มีใหม่ๆเล่นเลยอ่ะดูดิ สีเหลืองหมดเวลาแล้ว น้องบอกว่าหมดเวลาแล้วอ่ะ แต่พี่ออมเล่นฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
เคยเล่นฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็เคย
เหรอ เป็นไงบ้างสไลเดอร์เป็นไงบ้าง
สนุก
สนุกป่ะสไลเดอร์แล้วพี่เขาดูแลดีไหม
ได้เลย
เออ แบบ สนุกกันนะ แบบ อะไรดีเออนิ่งๆไว้ก่อนนิ่งๆไว้ก่อนหันหน้ามาลูกจะทำหน้าปก มองกล้อง เออโอเค คือทำหน้าปกไง นี่บรรยากาศมันแบบว่าเด็กๆปิดเทอมนะครับก็ยังไม่เปิดเทอมนะช่วงนี้ก็คือ ก็ยังมีความซนอยู่ของเด็กนะครับ เนี่ย อ๋ออายอยากเรียนที่ไหน อยากเรียนที่ไหน
เรียนที่นี่
น้องออมอ่ะ
เรียนที่นี่
โรงเรียน
เพียนพินอนุสรณ์
เออแล้วน้องอายอ่ะ
โรงเรียนเพียนพินอนุสรณ์
อยากเรียน บอกใครบอกอาเหรอเขาเรียกเขาว่า เขาคือใคร
นะ
น้า คือน้องแม่นะน้องชายแม่ ฝากบอกเลยฝากบอกคลิปนี้เลย ถ้า น้าเห็นบอกดิ ถ้าน้าเห็นทำไง เรามาฝากถึงน้าหน่อย หนูอยากเรียน
หนูอยากเรียนที่นี่ที่นู่นที่นี่
เอาดีๆนั้นออมไปนู่นอายอยู่นี่
ไม่เอา
แยกกันอยู่เป็นไงไป แล้วแม่หนูก็ไม่ไปแล้วหนูก็จะไป คือยังไงนะแม่อยู่ไหน
มาอยู่นี่
แล้วเองอยู่ได้เหรอ คิดเอาดีๆ
ไม่ได้
นี่แหละพูดในคิด ฝากคลิปถึงน้านะครับเด็กหลานอยากเรียนนี่นะเป็นของกทมเหมือนกันนะไม่ใช่ของ ปริมณฑลนะครับเป็นของกทมเหมือนกันนะ เย็นไหมเอาดีๆ
เย็น
ความรู้สึก ที่บ้านคือประหยัดไฟนะ เปลืองไฟนะพูดง่ายๆนะก็เลยมาตากแอร์ที่นี่ก่อน ช่วงประหยัด โคตรประหยัดน่าดูเลยนะ เด็กสองคน
อยาก
มารีวิวเล่าให้ฟังนี่ไปเล่นข้างในเนี่ยเป็นไงบ้างความรู้สึก
สนุก แต่หนูอยาก
เล่นกี่ชั่วโมงเล่นกี่ชั่วโมง
1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงแล้วอายอ่ะ
1 ชั่วโมง
ชั่วโมงเต็มไหม
พี่ออก
ชั่วโมงอะไร
ชั่วโมงละหนึ่ง
ระวังเหยียบแก้วน้ำเตะหกนะ
พี่ออก พี่ไอมาเล่นทุกวันพี่ไอ
ดูความอยากเล่นของเด็ก แต่น้องเล่นเลยครับเคยเข้าไปเล่นแล้วนะแต่ว่าแอดมินนะ ก็พาน้องมาเดินกินนั่นกินนี่นะครับก็กินไปแล้วแล้วไม่ได้ถ่ายนะครับ กินก็เยอะแล้ว แต่ยังไม่ได้ถ่ายไว้ ตอนนี้ก็ คือกินไปแล้วไง เล่นก็เล่นไปแล้ว พอเล่นแล้วก็คือวันนี้มาเก็บงานมาดู มาอยู่บรรยากาศแบบเก่าๆไม่ได้เล่นหรอกเพราะว่าทางแอดมินก็ติดงานอยู่ครับผมยังส่งของไม่เสร็จนะก็เลยพา หลานมา ดูก่อน ว่าหลานอยากเล่นไหมก็ยังไม่อยากเล่น
อยากเล่น
นี่ว่าจะมา
อยากเล่นอยากเล่น
อะไรนะ เอาไว้วันหลังเพราะว่าวันนี้ลุงทำงานอยู่ แล้วจะมีนั่นนี่นะ มันก็น่าเล่นนะดูดิให้ดู อ่ะก็น่าเล่นอ่ะดูดิ โอ้ ก็น่าเล่นนะ อุ้ยดูตรงนู้นมีลมด้วย โอ้มีชิงช้าสวรรค์ด้วย อ๋อ อ๋อ <laughs> ชิงช้าสวรรค์แบบใช้พี่ ไฟนะครับ โอ้ สนุกน่าดูเลยดูดิไปนู้นแล้วไปฝั่งนู้นแล้วไปปาลูกบอลแล้วมีลูกบอลด้วย อ่ะส่งมาดูหน่อย โอ้ไปปาลูกบอลฝั่งนู้นแล้วน้อยๆนู้นน้อยๆ เห็นไหม เก็บภาพย้อนวันวานให้ดู ก็น่าเล่นนะครับ เข้ามาเลยนะครับ ห้างอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงชั้นใต้ดินนะชั้นล่างชั้น B นะครับ เข้ามาเลยพามีลูกหลานมาเล่นเลยครับ สนุกดี เนี่ย ดูความอยากรู้จัก ดูความอยาก ดูความอยาก ของน้องสองคน ออกมา แต่ว่าวันนี้ไม่อนุญาตนะ ไม่เล่น เพราะเล่นไปแล้ว วันนี้มาพามาเดินมากินไอติมแล้วก็ ได้ถ่ายรูปกับใครนะ วันนี้เจอใคร
พี่ปุยฝ้าย
พี่ปุยฝ้ายคือ
ดารา
เหรอ เคยติดตามละครพี่เขาป่ะ เคยนะ เคยดูนะ
เออ
สวยไหม สวยนะ พี่ปุยฝ้ายนะ ละครเรื่องอะไรนะ หลายเรื่องอะนะ ตอนแรกนึกว่าพี่อะไรนะ
พี่แก้มบุ๋ม
ตอนแรก หน้าคล้ายๆกันนะครับ พี่แก้มบุ๋มกับพี่ปุยฝ้ายคล้ายกันมาก พี่เขาน่ารักมากเลยนะกันเองมากเลยนะ เราขอถ่ายรูปพี่เขาให้ถ่ายเลยนะ จริงปะ โหน่ารักมากเลยพี่แก้มบุ๋มอะนะ ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะแบบน่ารักมากเลยอะ <laughs> พี่ให้ถ่ายอะ โอ้ยวันนี้มาดูเด็กสองน้อยสองคนละนู่นน่ะน้องขึ้นไปนู่นละ โอ้อย่าวางโลกระวังร่วง มีมาใหม่นะของเล่น ที่มาใหม่เนี่ย นี่ตัวนี้ก็มาใหม่เนี่ย เนี่ยตัวนี้ก็มาใหม่อ่ะ เนี่ย
ไม่ใช่
นี่ไงมีน้ำเนี่ยนี่ไง เมื่อก่อน
ตั้งนานแล้ว
ไม่ใช่
หนูเคยเมื่อก่อนก็มี
มีเหรอไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้เหรอ
วันนี้
เอาคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ